สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดี ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ไล่นี้ก็ขอให้รวยรวยๆครับผม สำหรับวันนี้ผมมีหยดน้ำนะครับ รุ่นประสบการณ์ นะครับ รุ่นนี้ไม่ธรรมดานะครับ มีคนถามหาเยอะแยะมากมาย นะครับ วันนี้เราก็เลย เอามาให้ชมกันนะครับ สำหรับใครที่อยากได้นะครับ เป็นอีกรุ่นนะครับที่คนถามหาเยอะนะครับสำหรับหยดน้ำรุ่นนี้ นะครับ ถือว่าถามหากันเยอะมากนะครับสำหรับหยดน้ำนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาคุยกันเรื่องประสบการณ์ก่อนนะครับ ล่าสุดนะครับล่าสุดเหรียญประสบการณ์เนี่ยนะครับได้เกิดขึ้นนะครับ มีคนโดนฟันโดนแทงนะครับที่เซเว่นบ้านนนทันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ โดนแทงไม่เข้านะครับ หนึ่งในนั้นเขาก็ห้อยเหรียญรุ่นนี้นะครับนี่นะครับ หรือว่าเราเรียกกันว่าปู่เจ้าก็ได้ หรือจะเรียกอีกอย่างเป็นทางการเนี่ยก็จะเป็นเหรียญ บางคนก็เรียกว่าเสือขี่เสือนะครับ รุ่นนี้นะครับ โดนแทงไม่เป็นไรเลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นอีกรุ่นที่ไม่ธรรมดานะครับ ถือว่าประสบการณ์ดีนะครับ รุ่นนี้ประสบการณ์ดีนะครับ บอกว่าสุดยอดเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ รุ่นนี้นะครับอีกรุ่น นะครับ ประสบการณ์มีให้เห็นแล้วนะครับ ประสบการณ์มีให้เห็นแล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นเนื้อปอกครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ มีทองแดงมี2แบบนะครับ มีแบบนี้นะครับ มี2แบบนี้นะครับ ทองแดง นี่นะครับ มี2แบบนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับ สวยๆเลย นะครับ ราคาเบาๆนะครับ หรือว่าจะเป็นเนื้อปอกนะครับนี่นะครับ เป็นเนื้อปอก เหรียญจริงจะสวยนะครับ เพราะว่าอันนี้โดนไฟนะครับ ก็เลยไฟสว่างหน่อย นะครับ นี่นะครับเหรียญจริงจะสวยนะครับ สวยมาก นะครับ ของจริงจะสวยมาก นะครับ แบบนี้ สอบถามได้นะครับนี่รุ่นประสบการณ์เลยนะครับ รุ่นประสบการณ์นะครับ แล้วก็จะเป็นอีกรุ่นนะครับนี่นะครับ เสือบิน นะครับ เสือบินรุ่น2นะครับ รุ่นนี้ก็ประสบการณ์เยอะนะครับ โดยเฉพาะที่ ตำรวจทหารชายแดนภาคใต้เนี่ยถือว่าใช้กันเยอะนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ล่าสุดตำรวจโดนยิงที่ใต้ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ประสบการณ์โดยตรง นะครับ เป็นอีกรุ่นนะครับที่ถามหากันเข้ามาเยอะนะครับ ก็มีให้ชมนะครับ ตอนนี้มี2เนื้อนะครับ รุ่นนี้มีทองแดงนะครับ นี่นะครับทองแดง นี่นะครับทองแดง นี่คือทองแดงนะครับสวยๆนะครับอ่ะนะครับ ก็ให้มาชมกันนะครับ หรือว่าใครอยากได้ทองแดงรุ่นใหม่ล่าสุดเหรียญกฐินนะครับ มีทองแดงมาแบ่งนะครับ4เหรียญแล้วก็มีเนื้อเงินลงยาแดงมาแบ่งอีก1เหรียญนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ เพราะว่าใช้สิทธิ์ไม่ธรรมดานะครับ กว่าจะจองได้แต่ละรุ่นนะครับอ่ะนะครับ วันนี้ผมพามาชมนี่นะครับสวยๆนะครับ หยดน้ำนะครับ หยดน้ำนี่นะครับ นี่ครับดูสันนะครับผมจะให้ดูแต่ละอันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละอันจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับสวยๆนี่นะครับ แต่ละลายจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ลายนะครับ มีมาแบ่งไม่เยอะนะครับ มีมาแบ่งไม่เยอะวันนี้เหลือแค่9องค์สุดท้ายนะครับ ต่อโค้ดออกวัดแท้ 100% นะครับ จัดสร้างของวัดนะครับ ไม่มีคนไหนมาจัดสร้างนะครับมีแต่วัดจัดสร้างเท่านั้นนะครับ ของที่ของหลวงพ่อนะครับ ส่วนมากมีแต่ของวัดจัดสร้างโดยตรงนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้สวยๆนะครับ แบบนี้ก็สวยอีกหนึ่งแบบนะครับ พุทธคุณไม่ธรรมดานะครับ รุ่นนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเจอกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับพุทธคุณนะครับ นี่นะครับ กันได้หลายอย่างนะครับ ก็รู้อยู่แล้วสรรพคุณนะครับของหนังนะครับ เป็นยังไงนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ ก็จะมีแบบหนาแบบบางปะปนกันไปนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งลายนะครับ ลายสวยๆนะครับ ใครสนใจนะครับID Line 0637175454 0637175454 นะครับ สนใจนะครับ ก็ติดต่อทักเฟซบุ๊กก็ได้เสี่ยหนึ่งเรสซิ่งนะครับ Facebook เสี่ยหนึ่งเรสซิ่งหรือ ID Line ก็ได้ 0637175454 นะครับ หรือใครใจร้อนรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ เหลือแค่ 9 อันสุดท้ายนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ กว่าจะหามาได้นะครับ เพราะว่าจัดสร้างไปนานแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ จัดสร้างไปเป็นปี 2 ปีแล้วนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ พร้อมกล่องสวยๆนะครับ ใครสนใจนะครับ 0637175454 ครับผม ขอบคุณครับ